ในกรณีที่เรามีโถส้วมหันออกไปเรียกว่าตรงกับประตูหน้าบ้าน ถือว่าจริงๆแล้วถ้ามันตรงจริงๆนะก็ถือว่าเป็นตัวที่เสียร้ายแรงที่สุดนะครับ เพราะว่าพลังชี่มันจะเข้ามาภายในห้องน้ำของเรา แล้วไปปะทะกับอะไรครับ น้ำความชื้น พลังชี่ก็จะหยุดสะสมตัวอยู่ตรงนั้นเลยนะครับ แล้วก็จะกลายเป็นชี่ที่มีพลังร้าย ถ้ามีการเปิดใช้งานเป็นไงครับพลังงานชี่ตัวนี้ที่มีพลังงานร้ายก็จะแพร่กระจายภายในบ้านของเรา ดังนั้นสิ่งที่เราสามารถทำได้นะครับหนึ่งเลยถ้าโถส้วมมันหันตรงกับประตูหน้าบ้านของเราจริงๆแบบเป๊ะๆเลยนะ เราเปลี่ยนทิศหัน ของโถส้วม ขยับเปลี่ยนไปทางซ้ายทางขวาได้ไหมนะหรือว่าสลับ บนล่างได้ไหมนะครับถ้าทำได้ก็จบละ อันนี้คือเป็นวิธีการแก้แบบหนึ่ง 2 ถ้าสลับ ตำแหน่งของทิศทางของโถชักโครกไม่ได้นะครับ ก็ให้สลับตำแหน่งหรือว่าทิศทางของประตูทางเข้าห้องน้ำของเรา จากปกติเรื่องของทางเข้าห้องน้ำของเรา อยู่ตรงข้ามกันกับประตูทางเข้าบ้านเลย ถ้าเราเปลี่ยนประตูห้องน้ำของเราให้อยู่ด้านข้างแทน โถส้วมของเราไงครับ ต่อให้ตรงกับประตูหน้าบ้าน แต่เราเปิดประตูมาเราก็ไม่เห็นโถส้วม อันนี้ก็ถือว่าไม่ได้ส่งผลเสีย อันนี้ก็เป็นวิธีการแก้วิธีการหนึ่งเลย แต่ถ้าบางบ้านบอกโอ้โหอาจารย์ ปรับทิศทางชักโครกก็ไม่ได้พื้นที่จำกัด เปลี่ยนทิศทางของประตูในการเปิดปิดก็ไม่ได้พื้นที่จำกัด อย่างนั้นสิ่งที่เราทำได้ดีที่สุดเลยนะครับ และง่ายที่สุดเลยก็คือการรักษาความสะอาดของห้องน้ำ ให้สะอาด แล้วก็ มีความชื้นน้อยที่สุดสะอาดและแห้งนั่นเองนะครับ เนื่องจากเมื่อห้องน้ำมีความสะอาดแล้ว แล้วก็แห้งแล้ว เวลาที่พลังงานชี่จากภายนอกเข้ามาภายในบ้านของเรา แล้วปะทะกับห้องน้ำเขาก็จะกลายเป็นอะไรครับ เป็นพลังงานชี่ที่มีพลังร้ายเนี่ยน้อยลง เนื่องจากห้องน้ำเราเนี่ยสะอาด แล้วก็ไม่ชื้นละ พอไม่ชื้นแล้วเนี่ยการสะสมตัวต่างๆเนี่ยหรือว่าการหยุดตัวเนี่ยเขาก็ถูกชะลอลง พลังงานชี่ก็สามารถไหลเวียนภายในบ้านของเราได้ดีมากยิ่งขึ้นนะครับ อันนี้ก็เป็นวิธีการแก้ไขแบบหนึ่งนะสำหรับใครที่เปลี่ยนทิศทางของตัวโถชักโครกก็ไม่ได้นะครับ เปลี่ยนทิศทางของตัวประตูในการเปิดปิดก็ไม่ได้นะครับ อันนี้ก็เป็นอีกวิธีการหนึ่งคือรักษาความสะอาดของห้องน้ำต่างๆนะครับนี่ก็สามารถทำได้เนาะ